ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ วันนี้ ผม นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับ ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ที่เป็นตัวแทนของ ญาติผู้เสียชีวิตนายกฤษณะจึงเจริญนะครับ มากราบขอความเมตตาท่าน ในเรื่องขอความเป็นธรรมนะครับ ในการตั้งกรรมการสอบวินัย พนักงานสอบสวนสภ.บางโพงพาง ร้อยตำรวจโทอธิปัตย์ไหมสุขนะครับ ที่ประมาทเลินเล่อนะครับ ทำให้ นายกฤษณะจึงเจริญเนี่ยผู้เสียชีวิตนะครับ กลายเป็นศพไม่มีญาติ
ภรรยา มาไหมกฤษณะ ใครเป็นญาติใกล้ชิดที่นั่งหลัง เป็นอะไร
นี่เป็นน้องชายนี่พี่ชาย
พี่ชาย น้องชายนี่พี่ชายใช่ไหม รวมญาติพี่น้องทุกคนด้วยนะครับ คิดว่าเรื่องนี้เดี๋ยวลงรายละเอียดลึกๆแล้วเดี๋ยว น่าจะผมได้พูดคุยกับท่านผู้การแล้วผิดก็คือผิดจะไม่ปกป้องไม่ช่วยเหลือ แต่ถ้าเขาทำงานแล้วเขาไม่ผิดไม่บกพร่อง อันนี้เราก็ไม่ควรที่จะไป ซ้ำเติมให้หมดกำลังใจนะครับนั้นขั้นตอนที่เกิดเรื่องเกิดราวเนี่ยมันเกิดจากตัวผู้เสียชีวิตที่มันพี่ชายใช่ไหมเป็นน้องชายใช่ไหม แล้วก็ไปจบกระบวนการที่เนี่ยมันต้องพิสูจน์ทราบตั้งแต่ชั้นตำรวจ นะไปสู่ชั้นศาลชั้นเรือนจำนะว่าตรงนี้เนี่ย หน่วยไหนที่คลาดเคลื่อนข้อมูล
ผมและฝ่ายญาตินะครับ ก็คือในส่วนของตรงนี้นะครับว่า ในส่วนของพนักงานสอบสวนนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราทราบจากเจ้าหน้าที่ของศาลเนี่ยกฤษณะเนี่ยยังอยู่ในความควบคุมดูแลของศาลธัญอยู่ในเรือนจำธัญบุรี นะครับ ตรงเนี้ย ผมเรียนท่านเลยว่า เราก็คิดไม่ถึงว่าตรงเนี้ยแค่เงินแค่ 8,500 ทางนี้ก็มีจ่าย แต่ต้องการดัดนิสัยเพื่อให้เขาเลิกเหล้าให้ได้ แล้วก็ส่งไปที่ เรือนจำเนี่ยว่าต้องการว่าเผื่อเขาจะส่งไปบำบัด ในส่วนของพนักงานสอบสวนท่านเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเมื่อประมาณ3 สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย มันมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นที่สภ.นครชัยศรี ก็มีการจับผิดจับคนร้ายถูกตัว แต่ว่าชื่อเนี่ยเอาชื่อของคนขับแท็กซี่ไปใส่ ก็ไม่ได้มีการตรวจสอบนะครับในคดีนั้นเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ย คดีนั้นถึงศาลฎีกา เราก็ร้องขอศาลไต่สวนฉุกเฉินเนี่ยนะครับ ให้เปลี่ยนชื่อให้ตรงกับข้อมูลที่แท้จริง ซึ่งก็ได้ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับ คดีนี้ก็เช่นกันก็อยากกราบเรียนท่านเลยว่า วัตถุประสงค์ของทางเราเนี่ยก็อยากจะขอความร่วมมือด้วยว่าเราจะร้องขอศาลไต่สวนฉุกเฉินเหมือนกัน เพื่อให้ศาลแขวงเนี่ย นำชื่อที่ถูกต้อง
แต่วันที่ 9 มีนา และพวกพี่น้องเพิ่งมารู้ข่าววันที่ 29 เมษาว่าเขามาเสียชีวิต
คือที่พี่ไม่ได้ประกันตัวเขาออกมาใช่ไหมครับ
คือน้องชายเขาไม่ประกันตัวครับผมคือว่าอยากจะให้เขาไป ในเรือนจำไปคือว่าอดเหล้าอ่ะครับผมน้องชายก็เลยไม่ประกันตัวเพราะว่าเขาเคยโดนจับมาแล้วครั้งหนึ่งเขาประกันตัวมา10,000คือว่าเขาจะดัดนิสัยครับดัดสันดานอ่ะเขาเคยบอกแล้วว่าเวลาขับรถไม่ให้ดื่มสุราไม่ให้กินเหล้าอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แล้วทำไมเขาถึงมีบัตรประชาชนของ
บัตรประชาชนของ ผู้ตายนี่คือว่าเขาเป็นเพื่อนกันเป็นญาติกันนะครับคือว่า คนที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเขาจะให้น้องชายผมเนี่ย คือติดต่อทางโรงพยาบาลคือพาไปหาหมอพาไปอะไรอย่างเงี้ยครับคือว่าบัตรประชาชนก็อยู่ที่เขาคือว่าตอนที่เขาเสียไปคือบัตร ประชาชนผู้ตายก็ไม่อยู่ไม่ได้คืนให้ทางญาติเขาไงก็อยู่ที่น้องชายผม
ครับแล้วได้ไปร้องเรียนที่ไหนมาบ้างครับ
ก็ร้องเรียนนี่หมายถึงว่าพี่อาชญะนี่เขาจัดการเรียนเรื่องให้อยู่ครับ
อืม ครับวันนี้ไปที่ไหนมาบ้างครับ
ก็ไปกองปราบ
แล้วเป็นไงบ้างพี่
เขาก็ไม่ได้ให้ความร่วมมือเพราะว่าไปจะไปแถลงข่าวที่สื่อเขาปิดประตูไม่ให้เข้า
อืม อ๋อ
ก็เลยมาที่นี่ต่อ
ครับแล้วเบื้องต้นนี้พี่อยากจะได้
เรียกร้อง
ข้อเรียกร้องอะไรบ้างครับ
ความเสียหายยังไงบ้าง
ไอ้เรียกร้องนี่ผมยังไม่คิดเลยครับคือว่าอยากจะให้เขารับผิดชอบที่ว่าการทำของกรมราชทัณฑ์นะครับผม
อืม
คือว่าให้เขา แบบว่ายังไงอ่ะคือให้เขาได้
รับผิดชอบ
รับผิดชอบหน่อยว่าทำไมมันให้เขาตรวจสอบว่าทำไม คนนักโทษเนี่ยเขาถึงรุมทำร้ายกันแล้วทำไมผู้คุมขังที่เวลาเข้าเวรวันนั้นเขาไม่ไปช่วยน้องชายผมครับ
อืม
จนว่าน้องชายผมเนี่ยโดนจนหน้าตา จนเยอะอ่ะเขาถึงจะมาเปิดห้องขังเขาอ้างว่าตอนแรกเขาบอกว่าเขาไม่มีกุญแจแล้วทำไมตอนที่น้องชายผมโดนเยอะเนี่ยเขาถึงมาเปิดให้ตอนหลังครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
อืม
แล้วพอตกตอนเช้าเนี่ยเขาจะพาน้องชายผมไปหาหมอ เมื่อผมดูในคลิป วิดีโอแล้วมันไม่ใช่ครับ คือเขาให้น้องชายผมมานั่งอยู่กับพื้นและใส่กุญแจมือทั้งที่เขา ไม่มีสิทธิ์ที่ว่าจะไปไหนได้เลยอ่ะเขานั่งเขายังนั่งไม่อยู่กลับให้น้องชายผมมานั่งปั่นจิ้งหรีดนะครับผม
อ๋อคือ
ที่ผมรับไม่ได้ตรงนี้ครับ
หลังจากที่โดนซ้อมแล้วในคุก
ใช่ครับผม
ก็ใส่กุญแจมือแล้วว่าให้นั่งปั่นจิ้งหรีดแล้วถ่ายคลิปให้ดู
ครับผมเพราะว่าตรงที่มีคลิปมันก็มีแต่พวก
อืม
ราชทัณฑ์นะครับผมเป็นคนยืนดูอะครับแล้วอีกคนก็ถ่ายมา
อืม อืมเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ยืนดู
ใช่ครับผมที่ผมรับไม่ได้ตรงนี้ครับว่าทำไม เขาอ้างว่าพาน้องชายผมส่งโรงพยาบาลเขาบอกว่ากำลังจะนำส่งโรงพยาบาลที่จริงแล้วคือเป็นการทรมานน้องชายผมมากกว่าที่ว่าให้เขาไปนั่งอย่างนั้นถ้าพาส่งโรงพยาบาลจริงเขาต้องมีรถเข็นให้ไหมครับเพราะว่าสภาพ ผู้ต้องขังนั่นเขาไม่ไหวแล้วอ่ะเขานั่งไม่ไหวแล้วเขาจะนอนแล้วอ่ะ คือจะให้เขานั่งปัดจิ้งหรีดอยู่นั่นแหละครับผม อันนี้จริงแล้วกรมราชทัณฑ์นี่เขาจะไม่มีสิทธิ์ที่ใส่กุญแจมือใช่ไหมครับเพราะว่ามันไม่ใช่คดี
อุกชะกัน
รุนแรงนะร้ายแรงครับผมเป็นแค่คดีเมาสุราแล้วขับรถเท่านั้นเอง ให้น้องชายผมใส่กุญแจมือแล้วนั่งปั่นจิ้งหรีดจนเรียกว่าเขาสะใจอ่ะผมดูแล้วเขาน่าจะสะใจมากกว่า
อืม
มันเหลืออีกกี่วันแล้วครับที่เขาจะพ้นโทษ ก่อนวัน
ถ้าเขาไม่เสียชีวิตนี่เขาพ้นโทษแล้วครับ
พ้นแล้ว
พ้นแล้วครับเพราะว่าตอนที่เขามาบอกทางญาติว่าเขาเสียชีวิตวันที่29อ่ะเขาพ้นโทษแล้วครับเพราะว่าเขาไปติดอยู่แค่42วัน แต่ว่าที่เขาเพิ่งมาแจ้งนี่เขาเสียไปแล้วประมาณ50กว่าวัน
อืม
ถ้าเขาไม่เสียชีวิตนี่คือเขาพ้นแล้วครับพ้นโทษแล้ว
แล้วใครเป็นคนแจ้งว่า เขาเสียชีวิต
เห็นน้องชายเขาบอกว่าทางน่าจะเป็นทางศาลนะครับน่าจะเป็นทางศาลมาแจ้งให้ แต่ว่าทางกรมราชทัณฑ์เขาก็อ้างมาว่าเขาได้ส่งจดหมายมาแต่ว่าไม่มีใครรับ
อืม
แต่ว่าผมไปดูจริงมันก็เขาส่งมาแต่ว่าทางบ้านไม่มีใครรู้ไม่มีใครอยู่บ้านครับพูดง่ายๆก็ไม่รู้ว่าน้องชายก็จะมาเสียชีวิตด้วย
อืม แล้วตอนทราบนี่ศพอยู่ที่ไหนพี่
ศพไปอยู่ที่ พัทยาแล้วครับเขาไปฝังแล้ว
อืม
คือว่าทางโรงพยาบาลเขาได้นำศพไว้เพียง3 ถึง 5 วันอ่ะเขาดูว่าไม่มีติดต่อญาติไม่ได้เขาก็เลยเอาไปฝังที่พัทยา
อืมโดยที่ญาติก็ไม่รับรู้
ก็เลยที่บ้านญาติไม่รับรู้เพิ่งมารับรู้ตอนที่29 เมษายนนะครับ
อืม
เราถึงไปติดต่อทางโรงพยาบาลว่าศพอยู่ที่ไหนที่ไหนเราถึงจะทราบว่าศพเขาไปฝังที่พัทยา
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
คืออะไร
อย่าสั่นนี่เวลาถ่าย